เนี่ยให้ฝนก็บ่ตกหญ้าก็อุกลกหญ้านี่กัน อู้หู เต้าเลย เนี่ย ข้องแข็งเก่า เต้าเนี่ยนะเมาเหล้าขำตัวกัน อู้ เลยฮะ มาเต้าเลย เนี่ยเสียงเปลี่ยนหมด เสียงซักคนเดียวใช่ไหม อืมหัวตั้งเก่ายังมีอยู่นี่ หัวมันเก่า ปลาเนี่ยเคยปลูกมันมาแล้ว นี่มันไถบ่พุก ไถห้าม ไถลาม ว่าไถห้าม ว่าไถลาม โอ้แม่คุณคน งาม พี่ขอถามคนงามตามวัย ว่าที่ห้องหัวใจ มีใครมาจับจองหรือยัง หากว่ายังไม่มี เห็นที่พี่พอจะมีทาง แต่พี่จนกลัวจังว่าน้องนางเจ้าจะไม่เมตตา พี่อยู่เดียวเปลี่ยวหัวใจ พี่ยังไร้คนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโซ แม้จะโก้เหนือใคร เมื่อยามร้อนยามหนาว หรือข่าวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาจทรร้อนใจ เพราะเธอเฝ้าปนเปื้อปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมีย ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกงำไม่สมนะน้องนั้นตรอมใจตาย หากว่าเธอสงสาร ให้ทานรักพี่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย พี่ไม่เคยมีเมีย หากว่าแม้นเจ้าไม่เชื่อพี่ ก็พาใจพี่ดูสิพี่ยอมพลีชีวิตเป็นเดิมพัน แต่ถ้าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเผาคุ้มกัน หากมีคนคอยละลานคิดดูมีพี่อยู่ปลอดภัย ดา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 ดันดาดาดาดัน ดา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  ดันดาดาดันดาดัน พี่ไม่เคยมีเมีย ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำไม่สมนางน้องนั้นตรอมใจตายเอง หากว่าเธอสงสาร ให้ทานรักพี่เถิดชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย พอมีใจกะ ใจกะ พี่ไม่เคยมีเมีย หากว่าแม่เจ้าไม่เชื่อพี่ ก็พาใจพี่ดูสิพี่ยอมพลีชีวิตเป็นเดิมพัน แต่ถ้าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน หากมีคนคอยละลานคิดดูมีพี่อยู่ปลอดภัย ขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้ผมจำได้ครับพี่น้อง ของลำรวยครับเจริญเจริญสวัสดีครับบ๊ายบาย